ที่พาชมไปชี้เป้าเจ้าเด็ดนะคะ เอาใจคนรักเส้นที่ชอบวิวสวย แนะนำให้ไปปักหมุดที่ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่ง มีชื่อระทึกมากเลยคุณผู้ชม ชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวหลบระเบิดนะคะ จุดเด่นก็คือเราจะได้เห็นวิวบลูลากูนค่ะ ซึ่งเป็นสระสีเขียวมรกตสวยสดงดงามจริงๆนะคะ ว่าแต่จะสวยอย่างที่ดีดี้พูดหรือเปล่าเนี่ยต้องตามไปพิสูจน์ด้วยภาพนี้เลยค่ะ นี่คือภาพมุมสูงนะคะที่เผยเห็นถึงวิวทิวทัศน์อันสวยงดงามเลยของบลูลากูนนี่เป็นสระสีเขียวมรกตตัดกับริ้วลายหินปูนสีเทาของเหมืองหินเก่าของโรงโม่หิน กลายเป็นภาพเงาสะท้อนน้ำที่ออกมาอย่างสวยสดงดงาม ท่ามกลางภูเขาน้อยใหญ่ที่ตั้งเด่นตระหง่านเป็นฉากหลัง ตัดด้วยสีท้องฟ้าอันสดใส ด้วยวิวที่สวยเกินหลักล้านเช่นนี้คุณผู้ชมขาส่งผลให้ร้านก๋วยเตี๋ยวหลบระเบิดแห่งอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นค่ะก็ได้รับอานิสงส์ในการดึงดูดนักท่องเที่ยวที่มาชมวิวสวยที่บลูลากูนให้เข้ามาลิ้มลองเมนูเด็ดในร้านอย่างต่อเนื่อง หลายคนได้ยินชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวหลบระเบิดแล้วอาจจะเกิดคำถามในใจว่าทำไมชื่อร้านฟังดูระทึกเช่นนี้เดี๋ยวดีๆให้นางสาวภูริชยาเจ้าของร้านมาตอบกันเลยค่ะ
ทุกวันนะคะฝั่งตรงข้ามก็จะมีการระเบิดหิน ก็เลยตั้งชื่อร้านว่าก๋วยเตี๋ยวหลบระเบิดค่ะ
นี่แหละค่ะสั้นๆได้ใจความเพราะว่าฝั่งตรงข้ามร้านเนี่ยมีการระเบิดหินทุกวันก็เลยตั้งชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวหลบระเบิดนั่นเองนะคะโดยนางสาวภูริชยาเจ้าของร้านบอกด้วยนะคะว่าเมนูเด็ดๆในร้านคุณผู้ชมมีทั้งก๋วยเตี๋ยวหมูรสเด็ดแล้วก็ตำหน่อไม้สดรสแซ่บ ส่วนเคล็ดลับความอร่อยอยู่ที่การใช้ฟืนนี่เลยนะคะเป็นเชื้อเพลิงในการต้มน้ำซุปเพราะว่าจะทำให้น้ำซุปเนี่ยมันมีความหอมกรุ่นส่วนราคาค่ะเริ่มต้นที่ชามละห้าสิบบาทพิเศษหกสิบบาทเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมดังนั้นเนี่ยเห็นแบบนี้แล้วใครสนใจอยากจะมาลิ้มลองก๋วยเตี๋ยวในราคาหลักสิบแถมยังได้ชมวิวสวยๆของบลูลากูนในราคาหลักเกินล้านเช่นนี้มากันได้นะคะที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหลบระเบิดร้านนี้เขาเปิดทุกวันน่าทานจริงๆคุณผู้ชมเส้นบะหมี่ค่ะ สำหรับบลูลากูนสระสีเขียวมรกตนะคะคุณผู้ชมที่สวยงามแห่งนี้เนี่ยเกิดจากการทำเหมืองหินค่ะที่ขุดลึกลงไปในเขาในระดับความลึกกว่าเจ็ดสิบเมตรด้วยความลึกประกอบกับเป็นเขาหินปูนจึงสามารถมองเห็นพื้นน้ำเป็นสีเขียวมรกตสวยงามแบบนี้นะคะส่งผลให้มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาชมความสวยงามของที่แห่งนี้ไม่ขาดสายแล้วก็มาปักหมุดกันแทบทุกวันจริงๆคุณผู้ชมนี่เป็นจุดเช็คอินที่สวยจริงๆไปกันได้นะคะบลูลากูนสระสีเขียวมรกตแล้วก็อย่าลืมไปอุดหนุนที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหลบระเบิดด้วยจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทาง Online ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ